สวัสดีครับ กลับมาพบกับ Good Channel อีกแล้วนะครับ วันนี้ ขอนำเสนอเรื่อง AP เหลือ ทำอะไรดี ไม่อยากเก็บเนื้อเรื่องแล้วอยากจะปล่อยบอทไม่มีเวลาว่างในการมานั่งกดผ่านไปทีละด่าน โอเค วันนี้ขอเสนอว่า ช่วงนี้มีกิจกรรมของโคเลเต้ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกัน โคเลเต้ก็มีหลายด่านนะ ผมก็ผ่านด่านบ้างไม่ผ่านบ้างนะบางด่าน โอเคเรา เพื่อนๆก็คงเห็นนะฮะ ใครที่เข้ามาไม่เป็นก็กดมาที่ เมนูแล้วเข้ามาที่ล็อบบี้ฮะก็พบกิจกรรมฮะ ทีนี้ การฟาร์มเนี่ยผมแนะนำว่า สมมุติว่าพลังสู้อาจจะไม่สูงมากก็เอาเป็น1แบบง่ายนะ เนื้อเรื่องแบบง่ายนะ สีเขียวอันนี้ 1-5 นี่ มันจะได้ไอ้นี้ ตัวแลกเปลี่ยนของคอเลเต้ แล้วก็ สารเร่งธาตุน้ำ แล้วระดับยากล่ะ ก็ได้เหมือนกันนะ แต่มี option พวกของอย่างอื่นเสริมมา แต่ก็ยากขึ้นด้วยตามลำดับเนาะ เอาที่ไหวนะ เอาที่ไหว เอา ก่อนจะเริ่มฟาร์มเนี่ย เดี๋ยวผมจะพาไปดูกิจกรรมของไอ้ตัวนี้กัน คือเรามาฟาร์มเนี่ย แล้วก็เอาตัวเด็กมา เก็บเลเวลด้วย แล้วก็มาหาเงินหา ตั๋วใบนี้ แล้วก็สารเร่งนะฮะ โอเค ถ้าได้ตั๋วแล้วมันดียังไง ไปที่กิจกรรมอะ เนี่ยพอตั๋วเราได้ตั๋วทุกครั้งเราก็จะมาเปิดสุ่มของพวกนี้ เนี่ยฮะ เราก็จะสุ่มได้ของเล็กๆน้อยๆไป ทีเด็ดมันอยู่ตัวนี้ฮะ โอเค นอกเรื่องไปหน่อย โอเค เราก็จะฟาร์มหาการ์ด ตอนนี้มีอยู่ 63 point ฮะ ผมจะฟาร์มด่านยากก็พอแล้วก็ไปที่ 1/5 เนาะ มันเป็นธาตุไฟ โอเค แต่ผมไม่ได้สนใจว่าเป็นธาตุ ผมต้องชนะทางหรืออะไรมากมาย ผมจะเอาตัวเด็กไปเก็บเวลฮะ ชุดนี้ไปเก็บเวลเพราะเลเวลยังไม่เต็มเลย แล้วก็กดสู้ต่อเนื่องเนาะ แล้วก็ติ๊ก ดำเนินการสู้เมื่อแพ้ลองก็ติ๊กเผื่อไว้เลยนะ บางทีเราแพ้ คือออก skill มาไม่สวยหรือไม่ดี ก็ติ๊กไว้เดี๋ยวมันก็เริ่มใหม่ แล้วก็เปิดทิ้งไว้เลย บางคนนะเล่นในคอมก็ เปิดยาวๆไป เก็บอันนี้มีแต้มสัก200แต้ม แต้ม AP 200 แต้มเราก็เปิดทิ้งไปเลย ถ้าจะดูเอฟเฟกต์ให้สวยก็ปิด option ประหยัดแบตตรงนี้ แต่ถ้าในมือถือก็ผมแนะนำว่าติ๊กปิดดีกว่า ติ๊กเปิดไว้จะได้ประหยัดแบตนะ โอเค เดี๋ยวกรอไปเร็วๆเลยช่วงแรก รอบเดี๋ยวผมอธิบายดีกว่า slow รอบแรกนี้จะเป็นการสู้รอบแรกนะจำนวนฮีโร่ที่เรามีในคลังตอนนี้ก็มี 94/400 AP ที่เหลือของผมตอนนี้มี 61 ไอเทมในคลังมี 81/400 หมายความว่าไอเต็มสักอย่างเนี่ย มันก็จะหยุดสู้ หรือว่า AP หมดนะ มันจะบอกจำนวนล่องจำนวนรอบให้ว่าสู้ไปเท่าไหร่แล้ว ของที่เกินมามันจะอยู่ในจดหมายนะ ลองดูดีๆ แต่ก็ไม่เคยเกินสักที <laughs> ก็ไม่ต้องเอามาตัวตีแรงมากๆมาก็ได้นะเพราะว่าเราแค่ เอาผ่านด่าน แล้วก็มาเวลเด็กกับหาตังค์เล็กน้อยด่านละพัน ใส่ตัวฮิวไว้ แล้วปั้นตัวอื่นมาสักตัวสองตัว แล้วก็ตัวหลัก3ตัวมาจะได้ผ่านง่ายๆหน่อยได้ไม่เสียเวลาเยอะ ด่านหนึ่งใช้เวลาประมาณ3นาที เนี่ยฮะ เวลาก็บอกอยู่2นาที40ถ้าเราตัวเด็กมาเยอะเกินอาจจะกินเวลาถึง5นาทีแล้วก็นานหน่อย โอเค ตรงนี้มันก็จะบอก level up ของเรานะ แล้วก็ของเห็นไหมฮะ มันก็ได้ไอ้การ์ด แล้วมันก็ auto ไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยวน loop เดี๋ยวผมจะเปิดสัก3ครั้งนะ แล้วเราจะได้ประมาณ6ใบแล้วเดี๋ยวเราจะไปสุ่มการ์ด เราจะไปสุ่มการ์ด จากไอคอลเต้เนี่ยว่า เราจะได้ไอเทมอะไรบ้างนะ แต่มันก็มีบอกอยู่แล้วนะว่าไอเทมที่ ได้จากกิจกรรมตัวนี้มีอะไรบ้าง แต่ใจมันอยากได้ เราต้องพยายามมี AP เท่าไหร่ก็มาฟาร์มที่นี่ช่วงนี้ช่วงกิจกรรมตัวนี้ กำลังคิดอยู่ว่าคลิปหน้าเนี่ยจะทำ ฮีโร่ที่เกี่ยวกับ สู้ raid boss หรือว่าจะทำ ฮีโร่ SR ที่น่าใช้แต่ SR น่าใช้มีคนทำค่อนข้างเยอะนะ ก็มีลุงเนี่ยลุงตัวนี้ เป็นธาตุมืดนะ แล้วก็ buff heal แล้วก็เพิ่มเกราะ ที่ดีๆเลย ส่วนตัวที่3เนี่ย ตัวนี้ก็ SR ที่ดีเหมือนกันนะ ไว้ลุย raid boss พวกธาตุไฟแล้วก็พวก raid boss ที่ไว้หากีมัวปลอมอะไรอย่างเงี้ย โอเค ก็เดี๋ยว ลองดูแล้วกันว่า จะทำอะไรดี เพราะว่าตอนนี้เราก็ปล่อยทิ้งไว้อย่างเงี้ย มันก็จะบอกค่าเฉลี่ยเลยว่า รอบ2นี้ฮีโร่เราได้การ์ดมาเป็น 95 ใบนะ แล้ว AP เราก็ลดลงจาก 61 เหลือ 59 แล้วก็ปล่อยไปเรื่อยๆ ของไอเทมก็เข้ามาเรื่อยๆนะครับ
私の出番だね。
เห็นไหมเราก็ปล่อยยาวไปเลย
先輩直伝、ブラックベイン、はあ、ディスチャージ。
โอเคไม่เป็นไรงั้นเดี๋ยวเราหยุดแค่นี้ก่อน เราก็หยุดสู้ต่อเนื่องนะ โอเคมันก็จะบอกรายละเอียดว่า ใช้ AP ไปเท่านี้ได้ฮีโร่ได้ไอเทมอะไรมาบ้างนะ ได้มา4ใบเห็นไหมปล่อยไป2รอบ โอเค เรากลับออกไปก่อน เราไปที่กิจกรรมนะ แล้วเราก็ไป คอเลตเต้แม่มดนอกรีนะ อันตัวนี้ เป็นกิจกรรมแล้วก็ สุ่มไปเรื่อยๆ ได้น้ำยาเนาะ คิตตัน โถ มันจะมีเลขบอกนะ 0/1 คือยังไม่ได้เลย อะไรที่มันเต็มสมมติ 2/200 ผมก็จะไม่ได้นะ มันก็จะไปแรนดอมมันอื่นที่มันได้มาแทนนะ โอเค ถ้ายังไงก็ ฝากช่องนี้ไว้ด้วยนะฮะ Good Channel นะ อย่าลืม Subscribe และจะได้ดู Overhit ก่อนใครกับทริคเล็กๆน้อยๆ วันนี้ไปก่อน สวัสดีครับ